สวัสดีค่ะพบกับช่องแม่อ๊อฟกกอกวันนี้พ่อนิ่มเข้ามาทำไฟให้กับลูกๆนะคะ นี่ได้หรือยังพ่อ ออกแล้วนะคะซื้อมากี่หลอดนะ3 หลอด
สามหลอด
ออกแล้วค่ะ แล้วก็อยู่ในห้องอีกนะคะก็ใส่ให้ลูกๆแล้วล่ะอันนี้เช็ดหรือยังลูกนี่ยังนี่ ไอ้อามมาอีกลูกมา
บ้างนะ
เช็ดกระจกทำความสะอาดห้อง อันนี้ห้องของลูกชายไหนดูซิไฟ ระบบไฟมาแล้วนะคะนี่ เรียบร้อยนะคะเดี๋ยวก็ค่อยใส่ผ้ามาอันนี้เพื่อนก็เอาผ้านี่ค่ะนะคะมาใส่แทนตอนนี้ ก็มีอยู่3นะคะ1แล้วก็2แล้วก็3นะคะตรงนี้อีกทีนี่ ตอนนี้ลูกชายก็นอนนี่แหละค่ะ FC นอนโซฟาอันนี้ก็โป้พ่อ สุดทนเนาะโซฟาตัวนี้เนาะ กี่ปีแล้วนับดูสิ 3-4 ปีแล้วใช่ไหม อันไหนมันอันหักก็เพื่อนก็ขนออกไปข้างนอกนะคะเลื่อน มุ้งลวดก็ออกไปทำความสะอาดแล้วค่ะวันนี้นะคะนี่ วันนี้ไปส่งหวายนะคะแล้วก็หวาย6 กิโลวันนี้หน่อไม้2 โลก็พอดีแวะไปรับแม่สาวปานที่โรงพยาบาลด้วยนะคะวันนี้ฝนตกเพื่อนไปรถโดยสาร พอดีสาวปานโทรว่ามาเข้ามาสกลไหมก็เลยแวะไปรับแม่สาวปานมานะคะ ก็มาถึงก็ทำความสะอาดนี่แหละนะคะห้องนี้กว้างนะคะ5 คูณ 4ใช่ไหมพ่ออันนี้ แม่นอยู่บ่
แต่ยุบไปแล้วนะ
ยุบหมดแล้วมันไม่เหลือฟองน้ำแล้วล่ะแต่เขาก็เอาผ้าปูเอา อันนี้ก็ผ้าม่านบางๆนี่แหละค่ะใส่ไว้อยู่นะ
4 เมตร 50
เมตร50บ่
4 เมตร50ฝั่งนี้4 เมตร
อ๋อ4 เมตร50 4 เมตร50กว้างนะคะ
ต้องนอนแบบนี้เตียง
เข้าได้ หันหัวไปทางทิศเหนือนะคะคนละมุม อันนี้ไม่ออกหรือพ่อนิ่ม โอ้มันเป็นสีน้ำทะเลเนาะอันนี้นี่ยังไม่ออกน่าจะปูนติด เปิดจน
คอยเช็ดมันเป็นโฟมเฉยๆนะ
กุญแจหักค่ะ ออกไหม
อ๋อ
มุ้งลวดก็ที่แรกใส่ไม่ได้เลย นี่แหละ
เช็ด
มุ้งลวดเขาไม่ได้ใช้หรอก FC มุ้งลวดนี่เขาเปิดก็เปิดอ้ากลางปึงเลย ตอนนี้ลูกชายก็ไปอยู่ไปห้องใหม่รอนะคะเพื่อนก็ทำความสะอาดกันไปแต่ยังไม่เสร็จ กลัวอีแม่ถ่ายก็เลยวิ่งตึ้นไปหมดล่ะ
ก็ให้เขาเซ็ตทีหลัง
อันนี้เช็ดเบื้องต้นแล้วเนาะก็สะอาดอยู่ อันนี้เพิ่นใส่ที่แรกก็มันไม่นั่นแล้ว
อันนี้มันโค้ง
ใช่มันโค้ง
เพราะว่ามันอ่อนขอบมันเลย
มันดุ้งเนาะ
มันดุ้งมันดุ้ง
ขอบอันนี้ก็แพงอยู่นะตอนที่ซื้อน่ะ
แพงก็ทำไงได้มันไม่มัด
มันไม่มาตรฐาน
ไม่เราไม่ได้ค้ำอันนั้นไว้
เราไม่ได้ค้ำที่แรกเนาะมันก็เลยหลุดลงมา FC มันก็เลยเป็นโค้งๆ
ไม่เหมือนอันนั่นนะ
ซื้อบานนี้ก็เท่าไหร่นะ 8,000 นู่นนะคะ FC ตอนเนี่ยเปิดไม่ได้หรือว่าปิดแล้ว อันเปิดฝั่งนี้ดูซิได้ไหมพี่เลื่อนไปเลื่อนไป
อันไหน
เข้าไปฝั่งนี้ก็น่าจะได้ทุกฝั่งใช่ไหม
มันก็ต้องยกขึ้นมันต่ำแล้ว
โอ้มันต่ำแล้วต้องได้แก้ไขหมด เปิดฝั่งนู้นแหละดีสุดๆแล้ว ดันมาให้ ชิดหรือยัง น่าจะชิดแล้ว เอาดันให้ดัน เดี๋ยวดันสิ ต้องให้ลูกชายมาดัน นี่โอ้ อันนี้เป็นสีดำหมดนะคะขอบบานหน้าต่าง แต่ก่อนก็ซื้อทีละบานบานเท่าไหร่นะนี่ เกือบ 3,000 นู่นนะคะ แต่ละช่องนี่นะ 3,500 นี่แหละช่องหนึ่งก็มีสองเนาะ นี่ค่ะไฟพ่อนิ่มก็ใส่ให้แล้วพ่นมืด ใช่เล็กก็รางมันเสียใช่ไหมพ่อนิ่ม
เปลี่ยนรางใหม่นะ
ต้องเปลี่ยนทั้งรางนะคะ FC ก็เลย ยังไม่มีก็เลยเอาห้องที่แบบเสียบปลั๊กเอาของชายเล็กนะคะก่อนนี้แหละเก็บความสะอาด เรียบร้อย ง่ายๆนอน วันนี้ก็แวะนะคะแวะเอา แกบนะคะเพื่อนตักให้ที่บ้านห้วยหวดนะคะเอามา10 สอบ ก็ถ้าเราได้ไปส่งของวันไหนก็เอาแกบมาด้วยเพื่อนก็ตักให้นะคะ100 บาทนะคะอันนี้ เพราะว่าเราก็เอามาเรื่อยๆ ตู้เย็นนี่ว่าจะย้ายอยู่นะคะแต่ว่ายังไม่ทันได้ย้าย ตรงนี้เมื่อกี้นี้เข้าไปเก็บห้องลูกชายก็เจอนี่นะคะที่เราไปทำบุญตอนนั้นค่ะ FC โอ้ยมีแต่ขนแมวเดี๋ยวจะต้องปัดก่อนทำความสะอาดนะคะที่นั่งพักผ่อนเนี่ยแพงนะนี่ถ้าซื้อน่ะ หมอนเหลี่ยมนะคะ FC เดี๋ยวเข้ามุมตรงไหน ก็ค่อยว่ากันอีกทีต้องปัดต้องซักเป่าลมออกถ้างั้นน่ะ ขนแมวติดนะคะ วันนี้ก็ซื้ออันนี้มานะคะ นี่เพราะว่าเวลาเราข้างนอกปูกระเบื้องแต่ข้างในไม่ได้ปูก็เลยซื้อไอ้นี่มานะคะ 6 เม็ด เม็ดละ60 บาท พอได้เหยียบเข้าไปห้องใหม่นะคะ ลืมเอากรรไกรตัดมา ตัดตรงต้นเสาให้มันชิดขอบแล้วก็เลื่อนนะคะ เลื่อนเสื่ออันนี้ไปให้ติดเลยนะคะ ติดขอบเลย เวลาเราเดินขึ้นมาก็จะได้สะอาดไม่มีฝุ่นเท่าไหร่ ข้างนอกสดใสข้างในเป็นโพรง อันนี้ก็เหมาะนะคะ วันนี้ไปส่งออเดอร์มาก็แวะซื้อมองให้พ่อนิ่มไว้ใส่นะคะ ตอนหนาวนี่แหละ คุณแม่ก็ซื้อยกยอมานะคะ นี่ซื้อยกยอมา เดี๋ยวออกไปทำที่บ้านไร่นะคะ เก็บทำความสะอาดก็เรียบร้อยแล้วพาลูกๆทำความสะอาดนะคะ ก็ยังเหลือห้องชายเล็กอีกทีนะคะ อีกวันก็คงจะเข้ามาพัฒนาด้านในอีกอันนึงห้องชายเล็กนะคะ นี่ก็มืดฝนมาอีกแล้วค่ะ
ไปเดี๋ยวฝนมา
ตอนนี้ก็เรียบร้อยแล้วนะคะ ใช้กลาง ให้เพิ่นมาอยู่ตรงนี้ได้นี่ โอ้สบายเลยเฉิบ จะนอนเล่นตรงนี้ก็ได้นะลูก แต่ต้องไปเอาหน้าต่างตรงนั้นออกก่อน หน้าต่างนะเปิดออก หรือว่าหายใจได้อยู่บ่
ไม่อยู่ดี
เปิดแล้วบ่ตัวนั้น เปิดเอาล่มเฮานั่นไหม
ไม่ได้เปิดเข้ามาครับ
นี่ไม่เปิดเอาไอ้กระจกนี่
ห้ามเอาแมวเข้ามาเลย
เออห้ามเอาแมวเอาหมาเข้านะห้องนี้เปิดเอาล่มนะมองนี่เปิดแล้วแล้วปิดเดี๋ยวเห็นฝนมานะ เออเปิดแล้วก็ปิดถ้าฝนมานี่ เออชอบมากแอบมาแล้วหนึ่งท่านสองท่านล่ะ
มือขึ้นก็ได้
เออเอา
ปูเลย
ถ้างั้นก็เอาผ้ามาปูทับเลยก็ได้ลูกเอาผ้ามาปูเวลาหนูนอนมันจะได้ไม่เปื้อน เพราะว่าเรายังไม่ได้อันนั้นมาก เอาผ้าห่มผ้าอะไรนะมา นี่นะคะ อันนี้เป็นสตรอเบอรี่นะคะ ซื้อไว้นานละ โอ้สวยนั่นนี่ดีกว่าพี่สาว ตาถึงนั่นนี่นะพ่อ เพื่อนมองเห็นสตรอเบอรี่ ส่วนคุณแม่ ก็ไม่คิดว่าเอามาตั้งแล้วมันเหมาะขนาดนี้นะคะโอ้ยสวยมากเลยค่ะนะคะ ตั้งแล้วโอ้รับมุมดีมากเลย นี่พ่อนิ่มไปนั่งดูสิ <laughs> เมื่อวานก็หนุ่มๆก็มานั่งเล่นกันนี่แหละเมื่อวานนะคะ เดี๋ยวเราก็จะออกไปทำขายกยอกันก่อนนะคะ วันนี้คลิปแรกแหกหมานนะคะ ไม่ได้ทำอะไร ก็เพิ่งมาจากส่งของ โอ้แจ๋วเลยค่ะ สุดยอดเลย ที่นั่งพักผ่อน ใช่นั่งรอรถก็นั่งตรงนี้ก็ได้ นั่งตรงนี้ก็ได้ เมื่อวานก็สามหนุ่มสามมุมก็มาอยู่นี่แหละ มันเย็นดีค่ะออกมาข้างนอกนะคะ ก็คงจะประมาณนี้ค่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอฝาก FC ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ก็ขอสวัสดีจ้า สวัสดีค่ะ